จ๋าย ไททศมิตรเปิดแชทถูกข่มขู่หลังแสดงออกเรื่องการเมืองยันคนทำมีตัวตนจริงไม่ใช่ io เตรียมส่งทนายจัดการเรียกว่าทำเอาแฟนๆห่วงหนักนะคะหลังประเด็นการเมืองลามมาถึงความปลอดภัยในชีวิตของศิลปินกรณีจ๋าย ไททศมิตรนักร้องนำวงร็อกชื่อดังผู้ออกมาเป็นกระบอกเสียงเรียกร้องความโปร่งใสในการนับคะแนนการเลือกตั้งอย่างต่อเนื่องถูกมือเน็ตทักข้อความขู่เอาชีวิตจนต้องพึ่งกระบวนการทางกฎหมายล่าสุดจ๋าย ไททศมิตรได้ออกมาเคลื่อนไหวผ่านทางเฟซบุ๊กส่วนตัวหลังเงียบหายไปพักใหญ่เนื่องจากที่เห็นเงียบๆไปไม่มีอะไรผมโดนขู่ฆ่าขู่ทำร้ายร่างกายครับผมว่ามันชักจะไปกันใหญ่กำลังให้ทนายจัดการเรื่องนี้หลังจากตรวจสอบพร้อมเผยว่าเบื้องต้นคือแต่ละคนมีตัวตนจริงไม่ใช่ io จ๋ายได้เปิดเผยข้อความแชทบางส่วนที่ถูกส่งเข้ามาข่มขู่ที่เต็มไปด้วยถ้อยคำที่รุนแรงและหมายเอาชีวิตระบุว่าระวังตัวไว้ให้ดีนะไอสัตว์เดี๋ยวกูไปหาถึงที่เลยจะเชือดไก่ให้ลิงดูปั่นนักไอ้ส้นตีนเวทีไหนถึงว่ามาเลยเส้นตายอย่างเดียวนะหลังจากโพสต์ดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปป๋าเต็ดยุทธนาบุญอ้อมเจ้าพ่อเทศกาลดนตรีก็ได้เข้ามาคอมเมนต์แสดงความเป็นห่วงสั้นๆว่าระวังตัวด้วยครับน้องซึ่งจ๋ายก็ตอบกลับเป็นอีโมจิหัวใจสีแดงสามดวงเพื่อขอบคุณสำหรับกำลังใจแม้จะถูกคุกคามอย่างหนักแต่นักร้องหนุ่มก็ออกมาเบรกอารมณ์และฝากข้อคิดถึงผู้ที่คิดจะใช้ความรุนแรงว่าอ่ะเบรกอารมณ์กันก่อนสำหรับคนที่ไม่ชอบผมไม่ต้องมาท้าตีท้าต่อยครับผมไม่สู้อีกอย่างแฟนเพลงผมน้องๆเพื่อนๆพี่ๆผมเนี่ยมีทุกระดับประทับใจเลยห่วงว่ามันจะไปกันใหญ่พวกมึงก็ใจเย็นๆอย่าสร้างค่านิยมใช้ความรุนแรงในสังคมเลยมันไม่น่าอยู่หรอกคนทำผิดก็รอหมายศาลไปแค่เราช่วยกันส่องไฟให้สว่างอย่าให้เรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องปกติในสังคมเลยขอขอบคุณข้อมูลจาก thethaiger ดอท คอม ขอบคุณค่ะ